สายฟรีวันที่ 5 เล่นยังไงนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ พุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะกับเซิร์ฟเวอร์ 579 นะครับ ID สายฟรีนั่นเองนะครับทุกคนก็ วันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วนะครับสำหรับ ID สายฟรีของเซิร์ฟเวอร์ 579 นะครับทุกคนก็เป็น ID สายฟรีที่ ไม่ได้เติมจริง ๆ นะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูโบนัสการเติมเงินก่อนนะนี่สูตรแบงค์นะครับ ทุกคนก็ไม่ได้เติมจริง ๆ นะครับ ก็วันที่ 5 นะครับ เล่นยังไงนะครับสำหรับวันที่ 5 นะ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ทุกคนสำหรับวันที่ 5 นะ อันนี้สำหรับผมในวันที่ 5 นะ วันนี้เท่านั้นเซิร์ฟนี้เท่านั้นนะครับ ทุกคนที่ผมจะทำนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูอันดับพลังก่อนนะครับ ทุกคนพามาดูพลังก่อนนะ ตอนนี้เวลอยู่ที่ 43 นะครับ ทุกคนไม่รู้ว่าจะจบที่ 44 หรือเปล่าแต่ 43 ก็น่าจะพอแล้วนะวันนี้ พลังอยู่ที่ 164,544 นะครับทุกคนจริงๆ วันนี้ผมปกติผมเล่นถึงเวล 44 นะ แต่ว่าวันนี้ไม่น่าถึงนะครับเซิร์ฟนี้นะ อันดับพลังอยู่ที่อันดับที่ 12 นะครับ ตอนนี้นะ อันดับที่ 1 เป็นคน HBD นะ SBY ดิ HDY HB <laughs> ติดติดขัดขัดอีกแล้ว HDY เอา HBY เอ้ย HDY เออถูกแล้วนี่ว่า ก็ เติมไปน่าจะเยอะนะ มี G4UR ด้วยนะครับ อันดับ 2 ไม่มีนะ อันนี้ก็เป็นคุณกายนะครับ ก็มาตบ Easy อาวุธ 3 ดาวแล้วหรือเปล่า ยังไม่ได้จัดนะครับสำหรับคุณกายนะผ่านด่านอยู่อันดับที่ 49 นะ ตัวละครสุดแกร่งอยู่อันดับที่ 31 นะ เอ้ย มี G4 เพิ่มมาอีก 1 คนนะครับทุกคน ของก็ใส่ของทองแบบป้องกันอะไรไปนะ คนนี้ล่ะโจมตีโอ้โห เน้นๆนะครับทุกคน กิลก็อยู่อันดับที่ 3 นะครับ ตอนนี้นะ มาดูที่เฮากันก่อนเลยนะครับ ทุกคนตอนนี้ว่า มันมีอะไรอัปเดตมาใหม่นะสำหรับเฮานะ มันไม่น่ามีอะไรแฮะ <laughs> เฮาไม่มีอะไรนะสำหรับวันที่ 5 นะ ที่จะมีหลักๆก็คือ มันแจกอาวุธ 3 ดาวนะ ดาบ lightsaber ของใต้ดินนะครับ ถามว่าผมปั้นไหมผมจะปั้นนะสำหรับใต้ดินนะครับ ทุกคนมันแจกเยอะไง มันแจกเยอะก็ขอปั้นหน่อยละกันไอดีสายฟรีไอดีนี้ขอจัด ใต้ดินละกันนะครับทุกคน <laughs> ตรงนี้นะครับทุกคนสำหรับวันที่ 5 นะครับเวล 42 มันก็จะปลดศูนย์กลางฝึกฝนเพิ่มเข้ามานะครับ ทุกคนตรงนี้นะ ก็แน่นอนนะครับผมแนะนำให้ทุกคนปั้นสายละ 2 ตัวอยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็เนี่ยผมก็จะปั้นพลัง 2 ต่อสู้ 2 นะครับ ทุกคนเนี่ยต่อสู้ 2 แล้วก็เทคนิค 2 อาวุธ 2 นะครับ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้ขาดอาวุธ 1 แล้วก็ใส่เป็นมูเมงไรเดอร์อาวุธผมรอตัวอะไรนะ ผมรอเป็นไอ้เจ้าเอาเดี๋ยวนะมันตัวจะหายไป ผมรอไอตัว โซนิกพรุ่งนี้นะครับที่มันจะแจกพรุ่งนี้นะขี้เกียจปั้นตัวใหม่เพิ่มเข้ามานะขอรอปั้นโซนิกเลยละกันนะครับทุกคนเพื่อเอามาใส่ตรงมูมิงไรเดอร์นะครับก็จะเป็นสายละ2ตัวนะก็ใครที่มี SSR ก็แนะนำให้ปั้น SSR แทน SR นะครับทุกคนเนี่ย แบบพวกสายเทคนิคอะไรแบบนี้ถ้าผมได้จักรพรรดิดอกจักรพรรดิเด็กมาผมก็จะมาปั้นใส่ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็เอามาใส่ตรงแลบตรงนี้แทนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ ค่อนข้างที่จะอัพจนโกหมดนะตรงนี้ <laughs> ผมอัพจนโกแบบเหลือแค่30,000นะทุกคน แล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะครับทุกคนก็มาเล่นให้จนเราสู้ไม่ได้นะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดท้าสู้รวดเร็วไปนะครับมันจะให้กดฟรี1ครั้งต่อ1วันนะครับสำหรับตรงนี้นะ แล้วก็จะมีกิจใหม่ที่สำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะครับอยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับทุกคนสำรวจเขาวงกตนะตรงนี้ผมแนะนำนะครับให้เล่นไปเลยนะครับแบบพวก อะไรนะ ท้าหายนะบุกอะไรแบบนี้ก็เล่นไปเลยนะผมก็เล่นไปแล้วนะวันนี้ครบ3ครั้งแล้วนะสำหรับหายนะบุกนะตรงนี้ก็ได้ของ ได้ของเล็กของน้อยนะครับแต่ก็โอเคนะสำหรับของตรงนี้นะ สำหรับของตรงนี้นะครับแล้วก็มีวันนี้ถ้าเวล44เราจะได้ของม่วงนะครับสำหรับฮีโร่ปีศาจนะครับตรงนี้ไปเล่นให้จนตันน่าจะด่านที่เท่าไหร่นี่แหละถ้าจะด่านที่26นะก็จะได้ของม่วงนะครับ ก็เป็นถ้าใครดวงดีก็ดวงดีไปเลยนะสำหรับตรงนี้นะ อันนี้จริงๆมันมาตั้งแต่วันที่3แล้วมั้งสำหรับแพ็คขายตรงนะครับทุกคน แล้วก็มีซุ้มขอพรตรงนี้อันนี้ก็น่าจะมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับสำหรับตรงนี้นะครับทุกคนสายฟรีอย่างเราก็ ไม่มีอยู่แล้วนะ <laughs> ไม่ได้อยู่แล้วนะก็มีแบบพวกของทองนะ status หลักโจมตี status เสริมโจมตีนะอันนี้ก็โจมตีเปอร์เซ็นต์มั้งอันนี้ HP HP เปอร์ อันนี้ก็โจมตี status ความเร็วนะเฮ้ยดีนะเนี่ยอันนี้คือดีนะเนี่ยทุกคนแฟดมือปืนโอ้โหดีมากๆนะสำหรับอันนี้นะโจมตีความเร็วพวกนี้ก็ดีนะโจมตีเปอร์นะครับเอ้ยแต่ว่าอันนี้ก็160เองเหรอ โอเคประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับการซื้อพลังงานแล้วก็การดูโฆษณาก็อาจจะแปลกไปหน่อยนะครับทุกคนโฆษณาผมจะดูเอาเพชรล้วนนะครับทุกคนวันนี้เท่านั้นนะครับวันที่5นะครับผมจะดูเอาเพชรล้วนนะแล้วก็ตรงนี้ก็ซื้อ150นะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ซื้อ2แล้วก็โกซื้อ1นะ ที่ผมจะดูเอาเพชรเพราะว่าผมจะเก็บตั๋วดำให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าตั๋วดำเหลืออีกแค่มันจะหมดพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ตอนตี 5นะครับทุกคนก็ใกล้จะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ ต้อง ดูโฆษณาเอาเพชรจะได้ตั๋วเพิ่มมาอีก1ใบนะก็ 1ใบก็เอานะครับทุกคนเพราะว่าให้มันพยายามให้มันทันโบลอสร่าง UR ที่จะ return กลับมานะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับทุกคนก็อันนี้แนะนำนะ แล้วก็ตรงเอาเอ้ยกดผิด แล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคนก็แนะนำนะใครที่มีเพชรเหลือๆก็อย่าลืมมาซื้อการ์ดคืนค่าด้วยนะครับทุกคนส่วนผมก็เก็บซื้อตัวดำก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมมาดูโฆษณาเอาของฟรีด้วยนะตรงนี้ก็ อย่าพลาดนะครับทุกคนพยายามไม่พลาดนะตรงอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับแล้วก็มีท้าสู้พิเศษตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับวันนี้นะ จริงๆใครที่มีแบบปีศาจเยอะๆพลังพอก็สู้ ฝั่งไหนก็ได้นะครับฮีโร่ปีศาจอื่นๆก็ได้นะแบบ พวกพิเศษอะไรแบบนี้นะแบบพวก โซนิกแฟตมันอยู่ในนี้ปะแฟตมันอยู่ฮีโร่ปะ โซนิกกาโร่กับ เนี่ยไอ ซูริวนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นฝั่งปีศาจอันนี้ก็เป็นฝั่งฮีโร่ส่วน ทีมผมเน้นไปฝั่งฮีโร่มากกว่านะปีศาจมีแค่ดวงเนตรนะครับทุกคนก็เลยได้ตีฝั่งฮีโร่ไปก็ผ่านแล้วก็กดนะครับกดให้ครบนะ5รอบเพราะว่ามันจะรีทุกวันนะครับตรงนี้ก็แนะนำให้กดเลยนะครับทุกคนสำหรับ วันนี้ก็ ผมส่งตัวแดงได้เป็นพี่ดำเพิ่มเข้ามานะครับทุกคนก็ผมก็จะปั้นพี่ดำขึ้นมานะเพราะว่าเป็นตัว
あなたの意見が聞きたいな。
PVP ก็ดีอยู่นะเพราะว่าลด damage ได้นะครับสำหรับไอ้เจ้า ซูเปอร์ดาร์กไซนะครับแต่ว่าลด damage ของคิงไม่ได้นะแต่ว่าลด damage แบบ
聞かれなかったからだ。あなたの意見が聞きたいな。
อื่นๆได้นะครับเหมือนเสียงในเกมมันจะดังนะครับเดี๋ยวผมขอลดเสียงในเกมแป๊บนึง โอเค
あなたの意見が聞きたいな。あなたの意見が聞きたいな。
ก็พี่ดำก็เป็นตัวดีนะผมก็จะมาแทนหน้ากากหวานนะสำหรับ PVP นะแต่ว่าดันพลังผมก็น่าจะเอาเพิ่ม
あなたの意見。
เข้ามาแต่ว่าตัวนี้ก็น่าจะหลุดไปนะครับทุกคนไอ
俺は埼玉先生ほど優れた人間 を見たことがありません。
G Not นะ G Not ก็น่าจะหลุดไปแล้วก็โซนิกมาก็หน้ากากหวานก็น่าจะหลุดไปนะสำหรับสายดันพลังนะในช่วงต้นเกมนะเพราะว่าเน้นไปเป็น SSR มากกว่านะครับทุกคน แต่ว่า
あなたの意見が聞きたいな。
พี่ดำผมก็ยังไม่2 ดาวนะก็เลยยังไม่ได้อยู่ในทีมนะครับเดี๋ยวผมขอใส่เป็น Moving Rider ให้ นี่ก่อนละกันตัวผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับทุกคนยังเป็นเจ้าตัวงูแล้วก็
聞かれなか
คิงนะครับแล้วก็ผมก็อัพตัวงูพิเศษไปแล้วนะทุกคนนี่ เพราะว่ามันจะแจกของเอามาอัพอยู่นะครับได้ตัวหนึ่งนะผมแน่นอนนะผมอัพไอ ดวงเนตรแน่นอนอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นตัวแบกสำหรับ ID ผมอยู่แล้วนะครับทุกคนสำหรับดวงเนตรนะ มาทุกคนเดี๋ยวผมก็ จะพามาตบ คนนะครับคนนี้ อยากโดน วันที่5ครับโอ้โหเขามีฟุด้วยนะครับทุกคนไป ใครที่พิมพ์แบบนี้ผมถึงจะเอาออกคลิปนะครับทุกคนก็ใครที่อยากออกคลิปก็สามารถพิมพ์มาได้นะครับว่าอยากออกคลิปวันไหนนะครับอันนี้วันที่5ก็งูพิษผมก็กัดไป 520,000 damage นอนทิ้งเต้งหมดเลยนะครับทุกคนแล้วก็คิงเอนจินไปปึ๊บ 37,000 damage เรียบร้อยนะครับทุกคนไปหมดเลยนะครับพลังห่างกันไหม ก็ห่างกันค่อนข้างมากนะแต่เลเวลไม่ค่อยห่างนะครับทุกคนวันนี้แหละโจซีผมต้องเร็วกว่า ไม่น่าจะมีแล้วนะ พี่ตบผมหน่อยอยากออกคลิป19วันนี้ที่เท่าไหร่อ่ะ21อ๋ออันนี้น่าจะตั้งแต่เมื่อวานนะครับทุกคน ในเพื่อนแหละในเพื่อนล่ะ ผมเล่นอันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะทุกคนไม่น่ามีอะไรนี่ วันนี้เวลเท่าไหร่สุดหล่อวันนี้เวล44นะครับส่วนมากจะเวล44แต่ว่าผมน่าจะไม่ถึงนะครับวันนี้ผมควรซื้อพลังงานถึง250ไหมไม่ควรนะครับผมเก็บไว้ซื้อตัวดำนะครับพอเลิกอะไรวะหน้าอยู่อันดับเป็นร้อยเลยสภาพวันแรก20นั่นแหละไม่ดูคลิปพี่ไงน้อง จบเลยมาทุกคนขอดูตีกับ top เซิร์ฟแล้วกันนะครับทุกคน แมวหน้าหวานอันดับ4น่าจะสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ มันเอาใกล้ๆกันละกันtop 10เป็นจีนโอ้โห ตัวอย่างโก้ง <laughs> จีนอสฟูกับกาโร่นะมีคนอุ้ยจูสเอ้ยไอ อะไรนะตัวอะไรนะซอมบี้แมนด้วยนะครับทุกคนมีแต่คนแบบดวงดีๆนะอุ้ยกาโร่เขกมานอนทิ้งเตี้ยงเลยนะสำหรับโมเมงไรเดอร์นะ งูผมก็ขอกัดไปหน่อยแล้วกัน340,000แล้วก็เจนอสก็ตีธรรมดาอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงกาโร่มาปล่อยหมัดจากกาโร่อีก ปึ๊บ ตีกระดูกหักสีทองด้วยนะประเด็นน่ะน่าจะโดนฟูบุกิเป่าในรอบต่อไปน่าจะนอนเท้งเต้งไปเลยนะสำหรับไอ้เจ้างูของผมนะครับทุกคน งูมางูเอ้ยไม่ใช่งูฟูบุกิพายุข้างมาเรียบร้อยนะครับทุกคนโอ้โหมีแต่คนดวงดีๆแบบได้ตัวดีๆเนี่ย <laughs> กาโร่อีกแล้วอ่ะผมก็อยากได้บ้างนะอ่ะ เจอกับคุณเจ็ดหน่อยโอ้โหเนี่ยมีแต่คนได้กาโร่ทำไมแบบผมไม่เคยจะได้กาโร่กับเขาเลยอ่ะทุกคนผมก็ไม่เข้าใจนะฟูบุกิก็ ulti มาปรึบ210,000 damage นะทุกคนแล้วก็โมเมงเรเดอร์ buff ให้ตัวงูนะกาโร่เคียงหัวขึ้นกลับมาตัวงูผมก็ขอ ulti ไป งูอสรพิษปุ๊บ310,000 damage นะครับทุกคน แล้วก็กาโร่ปล่อยหมัดจากกาโร่มาปั๊บเรียบร้อยใต้ดินเขาก็ได้ตีธรรมดามาโอ้โหเลือดเจ้างูผมแทบจะ นอนเทคติ้งแล้วนะครับแล้วก็ใต้ดินผมก็ ulti ไปเหมือนกันนะ19,000 damage แทบจะไม่เข้าเลย <laughs> ฟูเขาก็ ulti ส่วนคืนกลับมาปรับโอ้โหสู้ใครไม่ได้เลยทุกคนสู้แบบ คนที่มีฟูมีกาโร่ไม่ได้เลยกาโร่นี่มันก็เป็นตัวที่แบบดีมากๆนะคนนี้มีซุยเรียวกับฟูมาทุกคนก็ขอลองหน่อยละกันนะสำหรับ ฟูบุกิกับซูริเรียบร้อยนะฟูบุกิติด stun นะแบบนี้เอามาไว้ข้างหน้าแบบนี้ งูอสรพิษ ulti ไป370,000 damage นะติด stun ไปนะครับทุกคนแล้วก็คิงคีเอนจินไป30,000 damage นะครับแล้วก็ใต้ดินผมก็ตีธรรมดาไป สลอยยกมาหน้ากากหวานเลือดเลือดติ่งหนึ่งหน้ากากหวานผมก็ตีไปสะท้อนตายไปเนี่ยยัง จีนอสผมก็ตีไปอุ้ยสะท้อนยัง ไม่ตายนะสำหรับกากหวานนะครับแล้วก็งูอสรพิษงูพิษไป140,000 damage นะครับทุกคนนอนเทงเตงไปเลยนะเขาพลาดนะเขาเอา ไอ้นี่มาไว้ข้างหน้านะครับสำหรับไอ้เจ้างูเอ้ยไม่ใช่งู ไอ้เจ้าตัวอะไรนะตัว จำชื่อไม่ได้ฟูบุกิฟูบุกิอ่ะขอคนนี้เป็นคนสุดท้ายแล้วกันนะครับทุกคนก็เป็นสายฟรีนะคนนี้ก็โจซีตึงๆนะครับ เห็นคลิปก่อนไหมที่มันระเบิดทีเดียวแล้วฝั่งผมหายหมดอ่ะ งูอสรพิษก็ ulti ไป420,000 damage นะครับทุกคนแล้วโจซีเขาก็ได้ ulti ส่วนขึ้นกันมา240,000 damage เหมือนกันนะครับโอ้โหอันนี้แค่3ตัวหน้านะ King Engine ไป 66,000 damage นะครับรอดูนะรอดูตอนมันระเบิดนะทุกคนเจนอสบะ พัว <laughs> โอ้ถ้างูแบบไม่ถึกนะแต่ยะน่าจะไปด้วยแล้วนะครับทุกคนเหมือนคลิปเมื่อวานนะที่แบบโดนสนามพลังของโจซีแบบพัวคนนี้แหละหายเลยนะครับทุกคนก็สำหรับวันที่5นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับใครที่จะเล่นตามผมก็สามารถเล่นตามได้นะครับทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดกดกดให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนมา ฝึกฝนตรงนี้ก็เอาตัวที่แบกทีมได้นะครับอันนี้ลืมแนะนำไปนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ